สวัสดีครับเพื่อนๆชาวคุกกี้รันทุกท่านครับวันนี้พี่บอลคุกกี้รันเชียงใหม่มีบริการรับปั๊มและขาย ID คุกกี้รันมาฝากเพื่อนๆชาวคุกกี้รันทุกท่านครับเรามีบริการปั๊มเหรียญบริการปลดล็อกคุกกี้บริการปั๊มเลเวลบริการปั้มผงเวทมนต์บริการปลดคุกกี้คาร์ดแอลบริการปลด300ชั้นที่เกาะน้ำแข็งบริการอัพเต็มหัวใจเยลลี่โบนัสบริการเสกสมบัติบริการสอนปั๊มหัวใจและขาย ID คุกกี้รันในราคา350 บาท500 บาทและ 1,000 บาทสำหรับเพื่อนๆชาวคุกกี้รันทุกคนทุกท่านครับสนใจปั๊มและซื้อ ID ติดต่อ 0816039879 0997362686 แฟนเพจพี่บอลคุกกี้รันเชียงใหม่ Facebook สมชายกินเกสรแล้วอย่าลืมเพื่อนๆทักกันเข้ามาเยอะๆนะครับ